สวัสดีครับท่านผู้ชม สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้าวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่ บ้านกุดลมหมู่ที่สิบตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มีแต่เณรทั้งหมดเลยนะครับ พระไปกิจนิมนต์ ใส่บาตรร่วมกันครับผม
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ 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 สาธุครับ แม่ไปไหนวันนี้
แม่ไปนา
แม่ไปนาแล้ว สวัสดีครับแม่ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันนี้พระก็ตีระฆังอีก สิบห้านาที หกโมงเช้า ชาวบ้าน ไปนาแต่เช้าเลยวันนี้ ต่อไปพระต้องตีระฆังตีห้าครึ่ง <laughs> ชาวบ้านจะได้ใส่บาตรใส่บาตรได้ แต่ละวัด การออกบิณฑบาตก็จะแตกต่างกันนะฮะ อย่างที่ผมถ่ายทำมานี่ วัด โนนอดน้อยก็ประมาณหกโมงเช้า บ้านโนนสมบูรณ์ ตีห้าครึ่ง บ้าน หนองว่า ก็จะสายหน่อยประมาณหกโมงสิบนาที แต่สายสุดเลยก็จะเป็นบ้านหนองโง้งนะฮะ เวลา หกโมงครึ่ง บ้านกุดละลมก็ช่วงนี้ก็ประมาณ สิบห้าที่หกโมงเช้า ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เราเป็นคนไทย สะสมบุญด้วยการใส่บาตร ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
แซ่บหลาย แซ่บ ผู้ใดหันหลายกว่าหมู่มา เป็นเพราะว่าสิได้คิดตัง ผู้ใดเอาถ้วยตักมานี่
ว่าเองอยู่หาว่า เสียวนี่ ตั้งใจกรวดน้ำรับภาวนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ สาธุ สาธุครับ
ครับ
ชื่นใจจังเลย เห็นใส่บาตรคู่กัน
ครับ
<laughs> สามีภรรยาสุดยอด
ด้านหน้า
ครับ หวังว่าอย่างนั้น เอาว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไง โอเคบ่ ไม่โอเคเหรอ
โอ้ไม่โอเคเลย
ไม่โอเคค่ะอยู่
โอ้
เอา
คนเดียวดีกว่าค่ะ
ชาติหน้าไม่อยากมา
เอาทำไมอย่างนั้นล่ะ เอาเลย มุกครับ มุก มุก สามีภรรยา คู่นี้สุขสันต์ครับ แต่ผมเห็นเขาทุกเช้าก็ใส่บาตรดีนะฮะ น่าชื่นชมจังเลย ห้าเณรน้อยเจ้าปัญญา เณรมาแล้วครับ สายสองมาแล้วครับ เณร
มนจ้า
ไม่นึกใส่เลยแต่ไม่นึก
ขี่ไว้
ไม่นึกแป๊บหนึ่งครับ แม่นึก รับรองครับ ไม่ให้แนนแนนน้อยหลงทางแน่นอนครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง
สาธุ พ่อค้าแม่ค้าเฮงๆมันๆนะครับ <laughs> เช้าวันนี้ผมขออนุญาต สิ้นสุดการถ่ายคลิปใส่บาตรไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ